สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไปเจอสื่อข่าวปริศนาของทางกัมพูชาเขาบอกว่า รายได้เฉลี่ยของชาวกัมพูชาในปี 2567 เนี่ยจะเกิน 2,000 ดอลลาร์ โอ้โห นี่ไม่ใช่น้อยเลยนะเพื่อนๆ 2,000 ดอลลาร์นี่ก็ประมาณ 73,000 บาท ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยเขาพูดผิดหรือเปล่านะ ก็เลยอ่ะถ้าเป็นสกุลเงินเรียวล่ะ เงินเรียวของกัมพูชาเขานะ่ะจะเป็นเท่าไหร่ 2,000 เรียว 2,000 เรียวเท่ากับ 18 บาทนิดๆ นั่นก็น้อยเกิน เพราะงั้นสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือเขาน่าจะพูดถึงสกุลเงินดอลลาร์จริงๆ 2,000 ดอลลาร์ ทำไมมันมากจังเลย ทีนี้ก็มาดูทางเนื้อหาข่าวเขา เขาบอกว่าในพนมเปญเนี่ยรายได้เฉลี่ยของชาวกัมพูชาในแต่ละคนนะปี 2567 ก็ปีนี้แหละครับ เขาคาดว่าจะมากกว่า 2,000 ดอลลาร์ นี่เฉลี่ยแต่ละคนนะทำมาหากินอะไรกันเนี่ยทำไมได้เยอะจัง อ๋อ หรือว่านี่จะหมายถึงว่าเป็นต่อปีหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น 73,000 หาร 12 12 เดือนเนาะ ก็จะตกเดือนละประมาณ 6,000 บาท อันนี้ก็เป็นราคาที่รับได้หน่อย น่าจะเท่านี้แหละครับ เดือนละ 6,000 บาท แต่ไม่เป็นไรในเมื่อเขาพูดเป็นรายปีเราก็ต้องเอารายปีตามเขา สรุปก็คือได้ปีละประมาณ 73,000 นะต่อคน แล้วก็ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเดือนละ 6,000 บาท เขาบอกว่ารายได้เท่านี้นะเพิ่มขึ้นมา 8% ถ้าเกิดเทียบจากปีก่อนปี 2566 เพราะว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วย เพิ่มขึ้นมาประมาณร้อยละ 6.6 นะ อันนี้ตามการระบุของกระทรวงเศรษฐกิจและการเงิน ถึงจะเพิ่มดูเหมือนไม่ค่อยเยอะแต่ก็ยังดีแหละที่เพิ่ม ทีนี้กระทรวงเศรษฐกิจและการคลังเนี่ยของทางกัมพูชานะเขารายงานว่าเศรษฐกิจกัมพูชาในปีนี้คาดว่าจะเติบโตขึ้นร้อยละ 6.6 ซึ่งจะผลักดันราคา GDP ในปัจจุบันเนี่ยนะให้อยู่ในช่วง 14,957 พันล้านเรียว เทียบเท่า 35,168 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้เขาก็มาคำนวณต่อว่า GDP ต่อหัวเนี่ยคาดว่าน่าจะเพิ่มเป็น 2,071 ดอลลาร์ เดี๋ยวจะงงกันเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าผมจะแปลเป็นตัวเลขไทยไปเลย ก็คือเขาคาดการว่า GDP ต่อหัวเนี่ยจะเพิ่มเป็น 76,000 บาทนะจากที่เดิมอ่ะ 70,000 บาท ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเพิ่มมาเรื่อยๆแหละปีละหน่อยปีละหน่อย ทีนี้นายฮงน่ะเขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ของกัมพูชาเขาบอกกับโพสต์ว่า คาดการณ์การเติบโตของรายได้กัมพูชาจัดทำโดยผู้เชี่ยวชาญด้วยการสังเกตและก็การศึกษาอย่างใกล้ชิด การที่เขานำมาออกสื่อน่ะเพราะว่าขณะนี้มีการลงทุนหลั่งไหลเข้ามาเพิ่มขึ้นในทุกภาคส่วน ก็ค่อนข้างขัดแย้งกับสื่อของทางชาวบ้านนะสื่ออิสระที่เขาบอกว่านักลงทุนเขาถอนทุนไปเยอะ เพราะงั้นชาวบ้านเขาก็เลยไม่ค่อยมีรายได้ เพราะว่า ส่วนมากแล้วเวลามีนักลงทุนเข้ามา ชาวบ้านก็จะมีงานทำเป็นแบบนี้ อย่างที่สีหนุวิลถ้าเกิดว่ามีตึกหนึ่งสร้างเสร็จก็จะมีคนได้งานทำประมาณเป็นพันคนเลยมั้ง ดูอย่างข่าวเมื่อช่วงวันสงกรานต์นะที่ว่าชาวบ้านเขาก็ไม่มีเงินจะเล่นสงกรานต์กัน ไม่มีแม้แต่จะจัดงานกินเลี้ยงกันเลย เพราะงั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะเชื่ออันไหนได้เนาะเพราะว่านี่มันก็สื่อของทางกัมพูชาทั้งสองสื่อนี้เลย แต่ว่าอันนึงนั่นนะเป็นชาวบ้านพูด ส่วนอันนี้เป็นผู้มีอำนาจพูดทีนี้ก็มาต่อแล้วเขาก็บอกเพิ่มว่าเมื่อสังคมและเศรษฐกิจท้องถิ่นเนี่ยก้าวหน้ารายได้ต่อหัวก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก โดยที่ในตอนนี้นะรัฐบาลเขามีความมุ่งมั่นในการปรับปรุงมาตรฐานการครองชีพ แล้วก็รายได้ของประชาชนกำลังส่องสว่างขึ้น ก็น่าจะส่องสว่างเทียบเท่ากับเปลวเทียนในภูเขานะเขาบอกว่าความจริงแล้วปริมาณการส่งออกของสินค้ากัมพูชาไปตลาดต่างประเทศในช่วง1ปีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีขนาดในเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ค่อยดีเนี่ยตอนแรกก็จะคิดว่าเขามองในแง่ดีเกินไปหรือเปล่า แต่เขาก็บอกเองเลยนะว่าผมมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชา หลังจากนั้นก็ย้ำเพิ่มเติมว่ารายได้ของชาวกัมพูชาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกัมพูชาจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างแน่นอนเขากล่าว อย่างไรก็ตามเขาได้เรียกร้องให้รัฐบาลและภาคเอกชนได้ดำเนินการให้มากขึ้นเพื่อที่จะช่วยให้กัมพูชาบรรลุวิสัยทัศน์ในปี 2573 และปี 2593 คือเขาคิดเป็นทีละ 20 ปี โดยนโยบายหลักๆเนี่ยก็คือจะดึงดูดนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศให้เข้ามาลงทุนโดยตรง แล้วก็เสริมสร้างการขยายตลาดส่งออก ทางด้านอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องในโอกาสพบปะเพื่อรำลึกครบรอบ 45 ปี วันแห่งชัยชนะ 7 มกราคม 2567 วันแห่งชัยชนะเหรอชนะใครสู้กับใครมานะหรือว่าสู้กับตัวเองแล้วก็ชนะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะเต็มไปด้วยสงครามที่ไม่รู้จบ แล้วก็เป็นดินแดนแห่งความโหดร้ายที่เลวร้ายที่สุด ในตอนนี้ได้กลายเป็นดินแดนแห่งความสวยงามของสันติภาพ เสรีภาพ ประชาธิปไตยและหลักนิติธรรม ผมว่าพอชาวบ้านมาฟังถึงประโยคนี้เขาก็คงจะเริ่มคอแห้งกันแล้ว แต่ยังไม่จบนะฮุนเซนยังบอกต่อว่าประชาชนได้ควบคุมโชคชะตาของตนเอง และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสามัคคีในครอบครัว ในชุมชนและสังคมโดยรวม ถือว่าพูดจาได้สวยงามมากเลยในทีเดียว ก็ค่อนข้างน่าสงสัยนะว่า เวลามีอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยเขาจะพูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเสมอเลย เหมือนกับว่าเป็นผู้กอบกู้โลกเป็นคนสำคัญเป็นบรรพบุรุษผู้มีอำนาจอะไรประมาณนั้น แต่เขายังไม่ตายนะ ทีนี้เขาก็บอกต่อว่ารัฐบาลชุดที่7เนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างรับผิดชอบต่อชะตากรรมของชาติ ก็ไม่ใช่ใครหรอกก็หน่อเนื้อเชื้อไขเขานั่นแหละ เพื่อรักษาความสำเร็จของชาติทั้งหมดนะเขาบอกอย่างนั้น ซึ่งรัฐบาลชุดที่ 7 นี้ได้ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ ตั้งเป้าที่จะทำให้กัมพูชาเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง เพิ่มมากขึ้นภายในปี 2573 เอาแบบเนื้อๆเลยนะ ภายในปี 2573 เนี่ยเขาตั้งเป้าว่ากัมพูชาจะกลายเป็นประเทศที่มีรายได้สูง ก็คืออีก 6 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำให้กัมพูชาเป็นประเทศที่มีรายได้สูง แต่สูงของเขานี่เราก็ไม่รู้นะว่าประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้เขาได้เฉลี่ยต่อหัวต่อคนนะ เดือนละประมาณ 6,000 บาท ถือว่าเยอะไหม ถือว่าพอกินไหม ก็ไม่รู้ แต่เขาไม่สามารถเลี้ยงฉลองวันสงกรานต์ได้ อันนั้นคือคนที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองเสียมราฐเลย แล้วคนที่อยู่ห่างไกลออกมาอีกล่ะ คนที่อยู่ในชนบทที่มากกว่านี้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นปกติของผู้มีอำนาจในกัมพูชาเขา เวลาเขาจะพูดอะไรให้กับประชาชนฟังเนี่ย จะต้องพูดประมาณว่าระดับโลกระดับชาติเสมอเลย ทีนี้ชาวบ้านก็รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมีความหวังประเทศของเราจะต้องยิ่งใหญ่ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็สงสัยมานานแล้ว ชาวบ้านเขาชอบพูดถึงอดีตที่เจ็บปวดใช่ไหมคือไม่ลืมสักทีอะแต่ว่าไม่ใช่แค่ชาวบ้านแล้ว ก็คือผู้มีอำนาจหรืออย่างฮุนเซนเนี่ยแหละ คือเขาชอบพูดย้ำเสมอๆเลยว่าเราเป็นประเทศที่เจ็บปวดที่ได้รับความเสียหาย เหมือนกับพยายามจะตอกย้ำให้ชาวบ้านจมอยู่ในความรู้สึกเหมือนเดิม เหมือนอย่างประโยคล่าสุดนี้เขาบอกว่ากัมพูชาซึ่งภาคเศรษฐกิจและสังคมได้รับความเสียหายเนี่ยได้กลายเป็นดินแดนแห่งการพัฒนาในทุกด้าน แล้วก็จบประโยคว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและมีความหวังสำหรับอนาคต แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้นำประเทศเราเขามาพูดอะไรแนวๆนี้บ้างล่ะ ถึงแม้กรุงศรีของเราจะเคยแตก แต่เราก็ยังมีความหวัง ถึงแม้หมู่บ้านบางระจันของเราจะเสียหาย แต่ทุกคนจะต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทีนี้ก็มีข้อมูลทางสถิติของการค้าระหว่างประเทศของกัมพูชานะ เขาบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมูลค่าประมาณ 42.5 พันล้านดอลลาร์ ก็ลดลงประมาณ 2.3% เมื่อเทียบเป็นรายปีอ้าวถ้างั้นเขามาให้กำลังใจอะไรกันล่ะเนี่ย แล้วก็จบข่าวของเขาสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ